ต่อไปนะครับเป็น แนะนำวิธีการใช้ตัวแปรนะครับ ตัวแปรเนี่ยเป็นการเพิ่ม option ให้สินค้าเราอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวแปรของเดิมที่เคยดูเนี่ยมันเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมคือจะเป็นการสร้างตัวเลือกแล้วมาบวกเพิ่มบวกราคาเพิ่มจากสินค้าหลักนะครับ ตัวแปรเนี่ยจะเปลี่ยนจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เช่นที่เจอบ่อยเลยเป็นร้านอาหาร เช่นข้าวผัดเนี่ยจะมีแบบจานกับแบบจานเล็กจานใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับ ราคาจะไม่เท่ากันถ้าแบบนี้นะ ก็อันดับแรกผมขอเข้าไปเพิ่มรายการสินค้าชื่อข้าวผัดก่อน ข้าวผัด ข้าวผัดนะ พอราคาขายยังไม่ต้องใส่เพราะข้าวผัดเรามีหลายแบบนะครับ เลือกหมวดหมู่หน่อยหมวดหมู่เป็นอาหารสด นะครับพอแค่นี้เลยข้าวผัดหมวดหมู่จบบันทึก ก็จะมีข้าวผัดผมมาแล้วเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับ ให้เข้าไปที่ระบบหลังร้านนะครับ วิธีการทำตัวแปรก็ต้องทำที่ระบบหลังร้าน เข้าไปที่ระบบหลังร้านเลย เป็นหน้าเว็บนะครับ รอมันเปิดหน้าเว็บขึ้นมา รอโหลดสักครู่ โอเค พอมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่รายการสินค้าครับ ตะกร้าสีชมพูรายการสินค้า การใส่ตัวแปรเราจะต้องเข้าไปใส่ในรายการสินค้านั้นๆเลยนะครับ ในที่นี้เราจะใส่ตัวแปรให้ข้าวผัดเข้าไปที่ข้าวผัด นะครับ เลื่อนออกมาดู มันจะมีส่วนหนึ่งเขียนตัวแปรนะครับ ตัวนี้นั่นเองตัวแปรนะครับ เราบวกเพิ่มไปเลย นี่นะครับ อันดับแรกให้เราใส่ชื่อตัวแปรก่อนในที่นี้ ก็คือขนาดนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ เราใส่คำว่าขนาด อันนี้เป็นหัวข้อมันนะฮะ หัวข้อมันเฉยๆขนาดใส่หัวข้อเสร็จให้กดมาฝั่งนี้ครับตอนนี้จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยจะอยู่ทางขวามือนะครับข้าวผัดเรามีจานเล็กจานใหญ่นะครับ เราก็ใส่ไปตรงตัวเลยนะครับ จานเล็ก ใส่คำว่าจานเล็กเสร็จแล้ว ต้องกดไอ้ enter เนี่ยไอ้ปุ่มสีฟ้าเนี่ยด้วย นะครับให้สังเกตมันต้องกลายเป็นก้อนๆกลมๆแบบนี้นะครับ มันถึงจะบันทึกนะครับ ถ้าใครไปพิมพ์แล้วไม่กดไอเนี่ยมันจะไม่เก็บนะครับ ไม่เก็บข้อมูล จานเล็กจานใหญ่ใส่ไปครบจานใหญ่ กด enter ทีนึงนะฮะให้เป็นอย่างนี้นะ โอเคอ่ะพอมี2อย่างพอข้าวผัดมีจานเล็กกับจานใหญ่กดบันทึกครับ นี่มันจะมีโซนตัวแปรโผล่มานะครับ จานเล็กจานใหญ่ราคาขายเราต้องมาใส่ตรงนี้เอานะครับ ไม่ต้องไปใส่ข้างบนนะครับ ตรงนี้เลยจานเล็กจานเล็กเท่าไหร่ดีจานเล็ก จานเล็ก80จานใหญ่150นะครับเรียบร้อย2อย่างนะครับ แล้วก็บันทึกเลย นี่เรียบร้อยพอมันบันทึกเสร็จแล้วมา test ขายกันกลับมาที่หน้าขาย นี่เดี๋ยวเราผมจะลองจิ้มข้าวผัดดูปุ๊บ นี่จะมี pop-up มาแล้วนะครับมีจานเล็กกับจานใหญ่ซึ่งตัวแปรเนี่ยเราเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่สามารถไปเลือกจานเล็กจานใหญ่ซ้อนกันได้2อันนะ ขายจานเล็กก็เลือกจานเล็กกดบันทึกครับนี่มันจะมีติ่งๆโผล่มาเหมือนกันนะครับ ลองขายจานใหญ่ไปด้วย นี่ครับเหมือนโต๊ะลูกค้าคนนี้สั่งทั้งจานเล็กจานใหญ่อยู่ในบิลเดียวกันเลยนะครับกดชำระเงิน230รับมา500ก็มาจิ้ม500บันชำระเงินมาดูใบเสร็จ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้เป็นวงเล็บนะ โอเคคนที่ต้องใช้ตัวแปรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือคนที่ขายเสื้อผ้านั่นเองนะครับเสื้อผ้าจะมีสีมีไซส์นะครับตัวแปรจะมีมากกว่า1นะครับมาเริ่มเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็ขอเพิ่มรายการสินค้า เป็น เสื้อโปโล นะครับ แล้วก็ หมวดหมู่ไม่มีแล้วช่างมัน ควรจะสร้างหมวดหมู่ก่อนนะอันนี้ที่นี้ผมไม่ได้สร้างหมวดหมู่เสื้อผ้าไว้กดบันทึกครับอันนี้ผมใส่ชื่อพอเลยแล้วกดบันทึก ชื่อมาดูนะครับก็จะมีเสื้อโปโลโคมาแล้วกรณีที่ผมใส่แค่ชื่อนะครับถ้าไปจิ้มขายมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะมี pop-up ให้มาให้ใส่ราคาก่อนนะครับมาประมาณนี้โอเคเราจะไปใส่ option ตัวแปรให้เสื้อโปโลก็ไปที่ระบบหลังร้านที่เป็นหน้าเว็บนะครับ อันนี้ refresh ที่1ให้เสื้อโปโลมา มันเป็นหน้าเว็บนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะ refresh เพื่อให้มันอัปเดตข้อมูลจะเห็นว่าเสื้อโปโลโผล่มาแล้วนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปในเสื้อโปโลครับ เหมือนเดิมไปที่ตัวแปรนะครับตัวแปรนี่เพิ่มไปเลยเสื้อเวลาขายเสื้อมันจะมีหลักๆก็จะมีสีมีไซส์นะเราก็ใส่ อันนี้เป็นสีก่อนนะครับสีนี่ ใส่ชื่อตัวเลือกเสร็จแล้วมาข้ามมาฝั่งนี้เหมือนเดิมเสื้อเรามีอะไรบ้างมีสีแดง อย่าลืมกดไอตัว enter ตัวนี้นะครับแดง ดำ ขาว สามสีพอ เสร็จแล้วยังไม่จบนะครับเรามีมากกว่า1มีนอกจากสีมีไซส์อีกเราก็เพิ่มตัวเลือกตรงนี้ครับ เราใส่คำว่าไซส์ ขนาดก็ได้อันนี้ขนาดพิมพ์ไว้แล้วโอเค เสื้อก็มีไซส์ S M L อะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไปฮะ S กด enter ด้วยนะ M enter L enter X L enter มี XXL ด้วย enter นะครับโอเค พอละมีแค่สีกับไซส์พอบันทึก ชึบมันก็จะโผล่มาแล้วนะครับ ซึ่งการทำตัวแปรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับใส่การทำสต็อกด้วยถูกไหม เพราะว่าเสื้อแต่ละสีแต่ละไซส์เราต้องมีสต็อก แตกต่างกันนะครับ กรณีขายเสื้อผ้าก็มาเปิดในคลังสินค้าด้วยนะครับ รายการเนี่ยมันจะใช้คำว่าติดตามสินค้าคงคลังคือการใส่สต็อกนั่นแหละ ปกติมันจะปิดอยู่ให้เราเปิดครับ นี่ครับมันจะมีสต็อกโผล่มาด้วยนะครับนี่เห็นไหมปริมาณสต็อกอยู่ในคลังเนี่ยไอ้ตรงคำว่าอยู่ในคลังคือสต็อกนะฮะ โอเค เสื้อทุกตัวผมขาย199นี่หรือใครแต่ละไซส์แต่ละสีราคาไม่เท่ากันเราก็กรอกตามที่ของร้านเราเป็นเลยนะฮะ นี่ แล้วก็มาใส่หน่อยสต็อกแต่ละอันมี20อันเราก็ ใส่เข้าไป เวลาขายเนี่ยมันจะตัดสต็อกให้เลยนะฮะ เช่นเดียวกันเวลาตามมาเติมสต็อกเราก็มาแก้เลขตรงนี้นั่นแหละครับ ค่อยๆทำไปโอเค20อันเรียบร้อยนะครับบันทึกอย่าลืมบันทึกนะครับบันทึกด้วยบันทึก เรียบร้อยนะครับโอเคไปที่หน้าแอปกันเดี๋ยวไปขายเสื้อนะครับ เวลาอ่ะเดี๋ยวผมคลิกเสื้อโปโลแล้วนี่จะมี pop-up โผล่มาแล้วนะครับกรณีมีตัวแปรมากกว่า1มันจะโผล่มามันจะคูณกันนะก็คือจะมีแดงเบอร์ S แดงเบอร์ M แดงเบอร์ L เบอร์ XL อะไรเงี้ยตามนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ เช่น อันนี้ผมใส่ราคาไม่ครบแน่เลยนะเมื่อกี้นี้น่าจะมียาวกว่านั้นนะเดี๋ยวไปเช็คสิ เสื้อโปโล อ๋อโอเคมันจะมีคำว่าแสดงตัวแปรทั้งหมดนะครับบานเลยนะครับก็คือมันจะเอาคูณกันนะ มี3สี5ไซส์มันก็จะกลายเป็น15รายการ นะครับผมขอไม่ใส่นะครับเพื่อความรวดเร็ว ใครขายแบบนี้ก็ใส่ให้ครบนะ เสื้อโปโลสีแดงเบอร์ XXL แล้วก็9บาทกดบันทึกไปครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับกดชำระเงินไปเลยแล้วก็9จ่าย200นะฮะ นี่คือการใส่ตัวแปรสินค้านะครับมันก็จะบอกว่าเป็นเสื้อโปโลแดงเบอร์ XXL นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับลองใส่ดูนะครับ ขอบคุณครับ